ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากครับ วันนี้ก็มาแชร์ข้อมูลนะครับ เรื่องรถยนต์นะครับ ผมก็ไม่ได้มีอาชีพเปิดอู่นะครับ ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเผอิญว่ารถมีปัญหาครับ ก็ เข้าอู่แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากช่างนะครับ ปัญหาของรถคันนี้นะครับ ก็คือรถเป็นรถ Ford fiesta นะครับ เครื่อง 1,500 ครับ อาการครับเดินสะดุดนะครับ เดินไม่ครบสูบครับ เดินเหมือนเครื่องคูโบต้านะครับ พับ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 นะครับ สรุปก็คือหัวฉีดครับพังไปหนึ่งหัวนะครับ ก็อายุก็ประมาณ 12 ปีครับ ใช้รถมา 12 ปีครับ ก็หัวฉีดเริ่มไปครับ หัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นสูบหนึ่งครับ ไฟที่มายกหัวฉีดนะครับ ก็จะเป็นไฟ DC 5 โวลต์นะครับ ที่ออกมาจากกล่องนะครับ เป็นข้อมูลของทางช่างครับ ที่เขาให้มานะครับ เพราะว่าวันที่ผมไปรับรถเขาก็มีเครื่อง test นะครับ เครื่อง test หัวฉีดนะครับ เป็นไฟ DC 5 โวลต์ครับ ซึ่งผมก็อยากรู้มานานแล้วครับ ว่ามันใช้แรงดันเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรถนะครับ แต่ละคันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเขาถอดหัวฉีดนะครับ เขาก็จะเอาทั้ง 4 หัวนะครับ มาเช็คเลยนะครับ เพื่อจะดูอีกครั้งนะครับว่าปริมาณนะครับ การฉีดนะครับ ว่ามันเท่ากันไหมนะครับก็จะมีเป็นบีเกอร์ตวงนะครับ เป็นมินินะครับ เครื่อง test เล็ก ๆ นะครับ ผมเห็นแล้วไม่ใหญ่นะครับ จับเวลากับปริมาณนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าฉีดออกเท่ากันแล้ว ถ้าไม่เท่ากันก็จะปรับให้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แชร์ไว้เป็นข้อมูลนะครับ ว่าไฟที่มายกหัวฉีดนะครับ ก็จะเป็น DC 5 โวลต์นะครับ ถ้าช่างไม่หลอกผมนะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ